เวลาร้องเพลงไม่มีใครรู้เสร็จนะครับ ส่วนมากมันจะเป็นเพลงสุดท้ายที่เราโชว์บนเวทีอะไรอย่างเงี้ยครับ แฟนๆ ก็จะพร้อมใจกันเปิดแฟลชนะครับ แล้วก็บนเวทีเนี่ยจะสว่างมากนะครับ เหมือนแบบว่าเป็นสปอตไลท์จากทุกๆ คนนะครับที่แบบว่าส่องมาให้เป็นนะครับ เหมือนดาว เหมือนแบบว่าเราอยู่ใน space นะครับ แล้วก็แบบมีดวงดาวจากทุกๆคนแบบว่าคอยแบบให้กำลังใจเราเต็มไปหมดชั้นสองเต็มไปหมดอะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกดีมากแล้วก็แบบเหมือนแบบ surrounding ด้วยทุกๆคนที่รักเราอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับที่เปิดแฟลชให้ผมครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นคนชอบแบบอยู่กับเพื่อนสังสรรค์ hang out นะครับ ไม่ชอบอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะอยู่กับคนที่เรารัก family friends ครับ ถ้าเป็นไปได้ก็คืออยากจะแบบไปเที่ยวกันข้างนอกไป hang out กันไปทะเลอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้ามีทะเลก็จะต้องมีอะไรครับแว่นตากันแดด <laughs> ก็ต้องมี Front ใช่ไหมครับ <laughs> คิดว่าเหมือนใช้คำว่าวัยรุ่นได้หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> คือชอบที่จะอยู่กับคนที่เรารัก อยู่กับสิ่งที่เรา happy อยู่กับสิ่งที่เรามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อยู่กับอะไรที่เราสบายใจที่จะอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ใครจะรู้ครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหมครับ ก็ไม่แน่นะครับ ทุกคนอาจจะได้ฟังเพลงร็อกก็ได้ครับ น่าจะต้องเป็นกำลังใจจากเพื่อนๆ Family ทุกๆ คนนะครับที่แบบมอบกำลังใจให้ผมบอกว่าเฮ้ย you ทำได้ you ไปต่อได้นะอะไรทุกคำพูดที่บอกว่า you เกิดมาเพื่อสิ่งนี้อะไรเงี้ยผมเก็บมาหมดนะครับ แล้วก็กลับมาใช้ในวันที่ผมจำเป็นต้องใช้อะไรเงี้ยครับซึ่งวันนี้ก็ได้กำลังใจจากทุกๆคน แล้วก็เก็บมาเป็นพลังงานให้เราได้นึกถึงแล้วก็ได้เดินต่อไปเลยครับ แล้วจริง ๆกำลังใจจากแฟนๆทุกคนก็เป็นเรื่องสำคัญสำหรับผมที่ทำให้ผมได้มีทางในการทำงานต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับ